อ้าว วันนี้ อันนี้ล้างมือก่อน วันนี้จะถอดเฟืองท้ายนะฮะ เป็นเฟืองแบบไหนอะ แบบเกลียวใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ เพียงธรรมดานี่แหละ มีแบบ
เป็น
โม่
เสือหมอบนะ โอเคถอดเลย นี้เราก็ถอดล้อมาเดี๋ยวไปทำที่เย็นๆ แม่สติ๊กเกอร์เขาแสบจริง อันนี้เราไปขึ้นเขากันมานะฮะ เฟือง42
42ใหญ่
ใหญ่
บางโซ่
ใหญ่เป็นบางโซ่เลย ก็ยกโซ่ออกง่ายๆดูไว้ใหญ่มากเทียบกับล้อ อันนี้กี่ speed นะชาติ
เก้า
9 speed ซื้อมาเท่าไหร่นะ
เก้าเก้าแปดตอนนั้นเท่าไหร่
500 600อ่ะประมาณ
ใช่เป็นประมาณ
500 600ยี่ห้อซันเลสซันอะไรนะตอนนั้นนะเอา
ยิ่งใหญ่ไอ้นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะ
อะไร โอเคป้ายเดี๋ยวเราพอสไว้ก่อน
แล้วเกี่ยวนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะชาติต้องไป
อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับมีอะไรนะไอตัวนี้อะไรนะชาติ
กุญแจ เนี่ยเขาเรียกกุญแจ
อันนี้นะ
เรียกโซ่
ถอดเฟือง
โซ่ ถอดเฟืองอันนี้ฝั่งนี้ถอดโม่
ถอดเฟืองถอดเฟือง ถอดโม่อ๋อ
ถอดโม่ก็ถอดเฟือง
ใช้ได้สองอย่างถอดโม่กับถอดเฟือง
ต้องต้องจริงๆแล้วอ่ะต้องไปเอานั่นมากลมๆอ่ะ
เดี๋ยวไปเฟืองก่อน
และอันนี้อะไร
จริงๆน่าจะนวลที่เอเขาเอาไว้ติดเขาเอาไว้คุ
ประแจ เบอร์24
ยซูม
เอ้ย
แล้วก็ตัวนี้
<laughs> ไอ้กลมแกมีกากลมๆแกบอกว่า
ตัวถอดเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานยังไงทุกอย่างมีขายใน
พี่ไม่อย่างนี้หรอ
Shopee นะฮะ
แกบอกว่าให้หน้ามันเนียนๆสวย
โอเค
นี่
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อันนี้ อันนี้เป็นเท่าไหร่28หรือ32
อย่างนี้มันก็เท่ากับไฟธรรมดา
ต้องดู จำไม่ได้
เนี่ย
ไม่28ก็ 32อันนี้
ไม่แต่เวลามันอย่างนี้เห็นไหมมันอย่างนี้เลยนะเหลืองๆเลยนะ
โอเค
บอก
ก็คืออันนี้มันจะเป็นลักษณะคาสเซ็ตนะมันก็
อ่านที่ไหนวะ
ถามช่างต่อไปวงกลมนี่ในเรื่องอะไรคะหน้านวล
จะเปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้
<laughs>
ตัด
โอเคเริ่มเลย
อย่างเดียวพอ
เริ่มต้นก็ใช้
ถอดนี้ก่อน
ไอ้ตัวนี้
นาชาเราก็หน้าไม่นวลอีกแล้ว
เราก็ถอดปลดเร็วออกก่อน ถอดปลดเร็วออกเสร็จแล้วก็ เอาไอ้ตัวดำๆเนี้ย เสียบเข้าไป
น้ำ
เขาเรียกอะไรนะที่ถอด
บล็อก
บล็อกถอด ฟันมันจะพอดีกันเนี้ยฟัน นี่ฟันมันจะพอดี
จะมีฟันอยู่ ฟันนะ
ต้องไปหมอฟันอีกอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
และอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกโซ่
เนี่ยล็อกเนี้ยใส่เข้าไปล็อกมันก็ไม่หมุนนะ อันนี้ใส่เข้าไปนะ
และนี้เบอร์24เนอะ
เนี่ยออกแล้ว
ออกแล้ว ง่ายดายมาก
ไม่มัน
ให้มีอุปกรณ์
เนี่ยออกจริงๆเนี่ยออกจริงๆเนี่ยนะ
ไม่มันเลยอ่ะ
ออกไปเลย
ไม่มันเลยอ่ะ
ไขออกฮะ
มันต้องกึกกึกหน่อย
เอาหลุด เอาหลุด มันจะหลุดไม่กี่อันหรอก
หลุดออกมาแล้วก็ถอดมาลักษณะมันเป็นคัสเซ็ตใช่ไหมเป็นชิ้นๆไหม
ไม่อันนี้ก็ยุด ติด
อ๋อนี่ชุดเดียวกันเนาะ
ชุดเลยมันก็จะเป็นแผงๆมาเงี้ย
แล้วก็อันนี้ทำไมต้องรัดไว้ก็หลุดไม่กี่อันเหรอ
ต้องหลุดไม่กี่อันหรอก
มันก็เรียกว่าเฟืองขาอ่อนนะอันนั้นน่ะเขาเรียกเฟืองขาอ่อน
อ๋อเฟืองขาอ่อนเทียบขนาดกัน
เป็นไกลหน่อยดิ
เทียบขนาด โอ้ ขึ้นเขาขึ้นเขา
อันนั้นก็ไปขึ้นเขา เดี๋ยวลงทางเรียบเขาก็จะอย่างนี้แล้ว
ก็ง่ายมากเลยถอด
ก็มันก็จะอย่างเงี้ยเหมือนกันใช่ไหมก็จะมีอันเล็กอยู่ประมาณ2อันที่มัน ที่เหลือมันก็จะเป็นยึดกับเป็นตับอยู่แล้ว
แต่หลุดได้นะ
ไม่ได้มันก็จะให้ตัวได้เฉยๆ เหมือนเขาเนี่ย
อ๋อ
ถ้าจะให้หลุดต้องถอดตัวนี้ออก
มันแล้วแต่
โอเค คือมันเป็นเขาเรียกเฟืองสวมใช่ไหมคัสเซ็ตนะนะครับน้ำพัน แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น
เนี่ยมาใส่มันก็จะมีร่องนึงที่ใหญ่กว่าเขา
มันต้องใส่มันใส่ได้ร่องเดียวแหละมันใส่ได้ล็อก
อันนี้ร่องนี้ใหญ่กว่าเขา
ร่อง
เดียว
และอันนี้ก็จะใหญ่กว่าเขาเห็นไหม
นี้ใหญ่
ให้มันตรงกันแล้วก็ใส่เข้าไป
ก็คือมันใส่ได้ล็อกเดียว
ล็อกเดียวถ้าไม่ตรงก็ใส่ไม่เข้า
โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำ
อันนี้
ปฏิกิริยาย้อนกลับ
เอาอันนี้ใส่เข้าไป
สวมเข้าไปเฟืองสวมก็สวมเข้าไปมีล็อกใหญ่ล็อกเดียว อันไหนอันนั้นใหญ่
นี่อันนี้
โอเคเรียบร้อย
แล้วก็ไขคืน อันนี้ไม่
มันห่างอยู่
อันนี้ไม่เข้า
หนูต้องเอียงหน่อย
นอนไหมนอนไหม
ไม่นอนเรายังไม่ง่วง
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็บล็อกยัด มันจะหมุนตาม
ในตอนใส่ไม่ตามหรอก
ใส่ไม่ต้องมันหมุนไม่ทัน
อ๋อตอนใส่มันไม่ตาม อ๋อเพราะจีมันล็อกอยู่ใช่ไหม
มันล็อกอยู่ แล้วก็ไข
ไขไปสักหน่อยนึง
อันนี้เดียวก็พอ
ต
เดี๋ยวถอดยาก
อนนี้ไม่ต้องใช้ตัวนี้ตอนใส่
ไม่ต้อง
ต้องแล้วเพราะมัน
เพราะว่าจีมันจะล็อกพอดี
โอเค
คือจริงๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ก็ได้เอาโซ่เอาอะไรทำให้ไอตัวอันนี้ไม่หมุนตามแค่นั้นแหละ
ใช่ จับเอาก็ได้แต่มันเจ็บ
เสร็จ
แล้วก็ไปใส่คืน
โอ้โหง่ายได้มาก แล้วก็ไปใส่คืนโอเคเรียบร้อยครับ นี่เทียบอัน
แต่เนี้ย
เทียบอัน
เทียบอัน
ให้ดูเลยเดี๋ยวล่วง เนี่ยโอ้ เนี่ยเขากะไม่ออกแรงเลยขึ้นเขา เขินไหมเนี่ยเขินไหมเนี่ยโอเคครับ
อย่างนี้ไงยกล้อ
อาติก้านะฮะ เป็นชิ้นๆเลยเนาะ
11 28
มี3มี
11 28
ข้างหลังมันจะเป็น พลาสติกเพื่อความเบา
โอ้เบามาก
เพื่อความเบา หายกันเป็น100 กรัมอ่ะนะชาติ
อาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะตรงเนี้ยเย็นๆนะ
อาจจะเป็นอลู
อ๋อต้องอะไร
เพราะพลาสติกมันไม่น่าจะแข็ง
มันอะ
อลูมิเนียม อันนี้น่าจะเป็นเหล็กปะ
อันนี้เหล็กอันนี้ต้องเหล็ก ไม่แน่
เบากว่ากันเยอะเลย
พลาสติกก็ได้เพราะว่ามัน ยึดหลายจุด
โอเคครับ
มันก็ช่วยดึงกันน่ะ
เบากว่าตัวนู้นไอ้ตัวนู้น8 speed ใช่ไหม
เนี่ย
8 8อันนี้11
อันนี้8 speed
2 4 6 8 9
9 speed
9เหรอ
แต่ตัวนี้เบากว่าเยอะเลย
9แล้วอันเดิมคุณ8ไม่ใช่เหรอ
โอเคครับ
เดี๋ยวก็ไปดูกัน